เหมียวเหมียวเหมียวเอาเหมียวเหมียวเหมียวทำอะไรวะ นากทำอะไรนากทำอะไร เงินทำอะไรเงิน เงินทำอะไรนากเอ้ยนากเอ้ยหลบทำอะไรนะ เอ้ย เงินทำอะไรเงินไอ้ทองนี่ ไอ้ทองทองทองไอ้ทองทองทองไอ้ทองทองทองไอ้ทองไอ้ทองไอ้ทอง ทองไอ้นี่ มองกล้องนี่ ไอ้ทองทองทองไอ้ทองทองทอง ไอ้นากนากนาก ไอ้เงิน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 ทำอะไรเงิน เงินมองกล้องนี่เงิน นาก นากมองกล้องไอ้นากไอ้นากเอ้ยจ๊ะเอ๋ ไอ้นากเอ้ยเงี้ยวเงี้ยว นากเอ้ย ไอ้นากเอ้ยไอ้นากมองกล้องนี่นากเอ้ย ไอ้เงินนี่ เงินมองกล้องนี่เงิน มองกล้องนี่ เงินเงินเงินไอ้เงิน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 ไอ้เงิน นากเอ้ยนากเอ้ย ไอ้นากอ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย ไอ้ทองเอ้ยทองเอ้ยนาก มองกล้องเนี่ย เงี้ยวเงี้ยว เอ้ยจะโดดเหรอโดดหนึ่งสองสาม หนึ่งสองโดดโดดหนึ่งสองสามมันไม่โดดหรอ นากเอ้ยนากเอ้ย เฮ้ยเงินดิ เงินได้เงินทำอะไร คันเหรอคันก็เกาเกาเกา เลยทองนี่ทองทองไอ้ทองไอ้ทองทองทอง นากไอ้นากไอ้นากไอ้นาก ไอ้นากเออสามตัวเนี่ยไอ้ไม่แมวสามตัวเนี่ย ไอ้แม่นาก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  นากไอ้นาก เงินได้เงิน ไอ้นากนากนาก นากเอ้ย ทองไอ้เงินเลยทองเงินเลย ทองเงิน นากทำอะไรวะนาก